ฟุตบอลไทยไปกับแจ็คบอลทูเดย์ครับสำหรับวันนี้นะครับวันเสาร์ที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับฟุตบอลไทยลีกหนึ่งจะมีลงทำการแข่งขันเพียงคู่เดียวเท่านั้นแล้วเป็นคู่บิ๊กแมตช์ที่น่าติดตามมากๆครับเป็นคู่ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเจอกับ บีจี ปทุมวันนี้เป็นนัดสำคัญมากๆครับเจ้าบ้านอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับถ้าสามารถเปิดบ้านเอาชนะ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับจะได้ฉลองแชมป์ไทยลีกทันทีครับเพราะตอนนี้โปรแกรมนะครับจะเหลือแค่สองนัดเท่านั้นถ้าวันนี้เอาชนะได้ก็จะห่างถึงเจ็ดคะแนนทำให้อันดับสองอย่างแบงคอกครับจะไล่ตามไม่ทันแล้วซึ่งวันนี้น่าเชียร์น่าลุ้นคู่อะไรก็ลองมาบทวิเคราะห์กันดูกันนะครับสำหรับใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าฟุตบอลเอเชียฟุตบอลไทยลีกนะครับก็สามารถปัดขวาเข้ามาได้ที่หน้าช่องเลยครับผลงานของแจ็คบอลเดย์ต้องบอกว่าการันตีมีเข้ามากกว่าไม่หลุดครับผลงานเมื่อวานนี้ก็สร้างความประทับใจให้กับ เอฟ ซี แจ็คบอลเดย์กันเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปฟังบทวิเคราะห์คู่ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเจอกับ บี จี คู่นี้ต้องบอกว่าสถิติครั้งหลังที่เจอกันมาเนี่ยเก้านัดหลังสุด บุรีรัมย์นะครับยังไม่เคยแพ้ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเลยสักครั้งเดียวนะครับเรียกได้ว่าสถิติเนี่ยบุรีรัมย์เนี่ยข่มขี่ บี จี เหลือเกินเลยแล้วเพิ่งเจอกันมาล่าสุดที่ผ่านมานะครับในรายการฟุตบอลช้อปปี้ชิงแชมป์อาเซียนนะครับก็เป็นฝ่ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับสามารถเอาชนะ บี จี ได้ถึงสามประตูต่อหนึ่งแล้ววันนี้นะครับเล่นในบ้านนะครับนัดสำคัญมากๆถ้าบุรีรัมย์นะครับสามารถเอาชนะ บีจี ยูไนเต็ดได้นะครับก็จะสามารถการันตีคว้าแชมป์ไทยลีกทันทีถ้า บี จี นะครับยังไม่อยากเห็นบุรีรัมย์นะครับคว้าแชมป์ต่อหน้าตัวเองวันนี้ต้องยันเสมอได้เป็นอย่างน้อยครับเพื่อยืด เวลาต่ออายุนะครับไม่ให้บุรีรัมย์นะครับได้ฉลองแชมป์ซึ่งวันนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างบุรีรัมย์ครับแบกน้ำหนักมาที่ หนึ่งจุดห้า ปอนด์เลยทีเดียวซึ่งผมมองว่า น่าวัดใจนะครับน่าวัดใจทั้งสองทีมเลยถ้าชอบฝั่งไหนนะครับสามารถไปได้เลยแต่วันนี้ผมชื่นชอบ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับผมมองว่า บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับคงไม่อยากให้บุรีรัมย์นะครับมาฉลองแชมป์ต่อหน้าตัวเองวันนี้นะครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับจะทำทุกวิถีทางครับเพื่อต่อต้านมาให้บุรีรัมย์ครับสามารถเอาชนะแล้วฉลองแชมป์ต่อหน้าตัวเองได้แต่ผมก็มองว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเล่นในบ้านคงจะเน้นเป็นพิเศษครับเพื่อจะฉลองแชมป์ต่อหน้าแฟนบอลตัวเอง โอกาสที่บุรีรัมย์จะชนะนะครับต้องบอกว่ามีสูงมากแต่ผมมองเหมือนนี้ครับว่าบุรีรัมย์ชนะแน่นอนครับแต่จะแบกน้ำหนักเนี่ยไม่ข้ามครับเพราะบุรีรัมย์เนี่ยแบกถึง หนึ่งจุดห้า โอกาสที่บุรีรัมย์จะชนะผมมองว่าวันนี้มีแค่ หนึ่งศูนย์ บุรีรัมย์จะเน้นแบบรัดกุมนะครับคือเพียงแค่ว่าเน้นเน้นผลการแข่งขันชนะ หนึ่งศูนย์ เนี่ยก็เพียงพอต่อกันคว้าแชมป์ไทยลีกในทันทีวันนี้นะครับผมขอเลือกเชียร์ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับจะสามารถแพ้บุรีรัมย์ไม่เกินสองประตูอย่างแน่นอนครับวันนี้ไปกันได้เลย